เลยได้ตำนานว่าเหรียญโบสถ์ลั่นนะครับเทพเจ้าประดู่เรียงนะครับผมอาจารย์เล็กนะครับอาจารย์หมุนนะครับตอนปลุกเสกหลวงปู่ทวดรุ่นรศสองร้อยนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนี่ยหลวงปู่ทวดลงทรงอาจารย์หมุนนะครับที่วัดช้างให้สังกัจจายปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ แปดสิบห้านะครับประมาณนั้นนะครับผมในหลวงรเก้าเสด็จเททองด้วยนะครับรุ่นนี้อาจารย์นำเป็นเจ้าพิธีปลุกเสกเลยนะครับ อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนี่หลังจากหายไปนานนะครับวันนี้ เอ่อผมได้ทำคลิปนี้นะครับผมเพราะมี เอฟ ซี นะครับผมแล้วก็พี่ๆหลายๆท่านนะครับสอบถามมาว่าเออคุณโยแขวนพระอะไรนะครับผมนี่ประจำตัวมีพระอะไรบ้างนะครับอ่าวันนี้ผมมีหนึ่งชุดนะครับผมที่ใช้อยู่ประจำในทุกวันนะครับมีทั้งพระประจำกล้องแล้วก็พระประจำตัวนะครับผมอ่าบางองค์มีประสบการณ์ส่วนตัวด้วยนะครับเลยใช้มายาวๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาให้ชมนะครับผมอย่างแรกแล้วกันนะครับนี่เป็นประจำกล้องนะครับเป็นเครื่องรางนะครับผมเป็นน้ำเต้านะครับปีหกสามนะครับผมเขาเรียกว่าน้ำเต้าเรียกทรัพย์หรือน้ำเต้าไอ้ไข่นะครับองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับอ่าเหตุผลที่ผมใช้เนื้อตะกั่วเนี่ย เพราะ ความเชื่อโบราณนะครับว่าพวกธาตุที่เป็นตะกั่วนะครับผมจะดูดซับเนี่ยเอ่อพวกคาถาพวกแบบว่า ความขลังไว้ได้เยอะนะครับนี่ตะกรุดเก่าอีกไหมครับผมจะใช้พวกเนื้อตะกั่วเนื้อดีบุกนะครับอ่ะ น้ำเต้าไอ้ไข่ก็เช่นกันนะครับนี่ที่ผมเลือกใช้น้ำเต้าไอ้ไข่ก็เช่นกัน น่าใช้นะครับนี่เมื่อก่อนแพงมากนะครับลูกหนึ่งแพงมากนะครับผมลูกนี้จำไม่ผิดผมได้มาประมาณ ห้าพัน นะครับสมัยก่อนตอนแดงเนี่ยแต่คือตอนนี้ก็ใช้อยู่นะครับไม่ได้ว่าจะตั้งใจเอาไว้ขายอย่างเดียวนะครับผมพระบางพระเนี่ยเราอยากลองใช้พุทธคุณดูนะครับแล้วก็ใช้ดีจริงๆนะครับผมนี่ตอนนี้ราคาย่อมเยามากนะครับนี่ราคาถือว่าตกลงมาเยอะนะครับผมแต่ก็ยังน่าใช้นะครับ นี่ลองไปหาใช้กันดูนะครับผมน้ำเต้าไอ้ไข่นะครับปลุกเสกพร้อม พิธีไอ้ไข่ปีสองห้าหกสามนะครับพิธีรุ่นส่งน้ำหกสามนะครับผมนี่ลองไปหากันมาดูนะครับชั่วโมงนี้เนื้อทั่วไปธรรมดาก็อยู่หลักร้อยนะครับผมแต่เนื้อพิเศษก็อยู่หลักพันนะครับส่วนเนื้อท็อปๆก็ยังอยู่หลักหมื่นนะครับผมอ่ะลองดูนะครับ นี่แล้วก็มาชุดประจำตัวนะครับผมนี่หลังจากจบไปชุดประจำกล้องนะครับ ผมแขวนอยู่ประจำในสี่องค์นะครับนี่ชุดประจำตัวผมเดี๋ยวผมออกมาให้ดูทีละองค์นะครับ นี่จะมีพระหล่อนะครับผมแล้วก็เป็นเหรียญนะครับ จะแขวนสังกัจจายอยู่องค์หนึ่งนะครับผมบนคอจะเป็นพระพัทลุงส่วนใหญ่นะครับผมจะ เกจิเนี่ยผมจะชอบพัทลุงมากนะครับผมจะชอบพระพัทลุงมากนะครับ ด้วยความผูกพันนะผมด้วยส่วนตัวเป็นคนพัทลุงอยู่แล้วด้วยนะครับนี่ เหรียญแรกนะครับนี่อาจารย์องค์แรกนะครับผมเป็นอาจารย์เล็กวัดประดู่เรียงนะครับ อาจารย์เล็กวัดประดู่เรียงนะผมรุ่นแรกนะครับนี่ ดูนะครับเหรียญนี้ถือว่ายังโอเคนะพี่นี่ยังโอเคนะผม ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสภาพพระแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับผม นี่พระได้สวยเดิมๆนะครับ อ่านี่อาจารย์เล็กวัดประดูเรียงนะครับผมพรรษาท่านเยอะมากนะครับนี่สมัยก่อนพรรษาท่านเยอะมากนะครับผมเป็นพระที่เก่งอีกพระหนึ่งนะครับนี่เหรียญรุ่นแรกเนี่ยตอนปลุกเสกนะครับผม โบสถ์ลั่นเลยนะครับนี่เลยได้ตำนานว่าเหรียญโบสถ์ลั่นนะครับเทพเจ้าประดูเรียงนะครับผมอาจารย์เล็กนะครับนี่ท่านใดอยากรู้ข้อมูลลึกๆนะครับผมอาจารย์เล็กนะครับลองไปศึกษาใน Google ดูนะครับนี่ประวัติท่านมีอยู่เยอะนะครับใน Google อ่าไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับเรื่องประสบการณ์อาจารย์เล็กดีมากนะครับ อ่ะนี่นะครับผมจบไปแล้วนะครับองค์แรกอาจารย์เล็กประดูเรียง อ่ะองค์ที่สองนะครับนี่หลายๆท่านนะครับผมที่ติดตามอยู่อาจจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับนี่ใครเล่นสายเขาอ้อเล่นสายใต้นะครับผม นี่คือเหรียญอาจารย์หมุนวัดเขาแดงตะวันออกรุ่นแรกนะครับนี่เหรียญรูปไข่นะครับผมปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ นี่อาจารย์หมุนยังไม่ต้องพูดถึงนะผมว่าเก่งไม่เก่งนะครับ ท่านเก่งมากนะครับอาจารย์หมุนนี่เหรียญนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับอยู่ในสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับผม สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับผม ประสบการณ์อาจารย์หมุนนะครับผมนี่หลังจากที่ผมอัดคลิปนะครับผมเอ่อก่อนผมอัดคลิปนะครับไม่ใช่หลังจาก ก่อนผมอัดคลิปเนี่ยมีประสบการณ์นะครับนี่โดนจ่อยิงกับเก้ามมนะครับผมหมดแม็กนะครับแต่ไม่โดนเลยนะครับผมไม่โดนตัวเลยนะครับ เฉี่ยวไปเฉี่ยวมานะครับผมนี่ประสบการณ์ดีมากนะครับอาจารย์หมุนมีหลายรุ่นนะครับออกปีหนึ่งหกมีทั้งปั๊มเหรียญแล้วก็เหรียญต้นไม้นะครับผมแล้วก็เหรียญแจกแม่ครัวแล้วก็มีซุ้มกอด้วยนะครับนี่แต่ที่ได้รับความนิยมนะครับผมได้รับความนิยมหมดนะครับผมถ้าเกิดพูดกันตามตรงแต่เหรียญเนี่ยคนยังชอบใช้มากนะครับดูนะครับผมแกะได้สวยแกะได้ดีนะครับนี่แล้วราคาสำหรับปีหนึ่งหกถือว่ายังถูกมากนะพี่ ราคาสำหรับปีหนึ่งหกยังถือว่าถูกมากนะครับนี่เหรียญอาจารย์นำปีหนึ่งเก้านะครับตอนนี้ราคาว่าหลักหมื่นแล้วนะครับผมอาจารย์ปานปีหนึ่งเก้าราคาก็ว่าหลักหมื่นแล้วนะครับนี่อาจารย์หมุนเก่งไม่แพ้กันเลยนะครับผมสมัยก่อนเนี่ย อาจารย์หมุนนะครับตอนปลุกเสกหลวงปู่ทวดรุ่นรศสองร้อยนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนี่ยหลวงปู่ทวดลงทรงอาจารย์หมุนนะครับที่วัดช้างให้นี่เป็นปรากฏการณ์เลยนะครับทำให้คนแถวสามจังหวัดเนี่ยศรัทธาอาจารย์หมุนด้วยนะครับผม นี่ใคร ลองหามาแขวนดูนะครับแนะนำนะครับผมอาจารย์หมุน ลองแขวนพวกเหรียญแม่ครัวก่อนก็ได้นะครับราคายังไม่แพงนี่ประสบการณ์เหมือนกันนะครับนี่พุทธคุณเท่ากันนะครับผม ตาหลวงตั้งใจทำเหมือนกันนะครับอ่ะแล้วก็อีกองค์นะครับผม นี่เป็นสังกัจจายนะครับอาจารย์ดิษฐ์นะครับผมวัดปากสระนะครับแต่องค์นี้เขาจะเรียกว่าแจกหัวถนนปลางชัยนะครับจะไม่ใช่ออกวัดปากสระนะครับผมจะแจกหัวถนนปลางชัยแต่ทำพร้อมกันนะครับนี่ยุคแรกนะครับผม ยุคแรกนะครับนี่องค์ประจำตัวเลยนะครับองค์นี้แขวนประจำนะครับชอบมากนะครับผมสังกัจจายปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ แปดสิบห้านะครับประมาณนั้นนะครับผม นี่ลองดูนะครับนี่พระเนื้อหาจัดจ้านมากนะครับนี่พระหล่อพัทลุงนะครับผม หล่อพร้อมสังกัจจายปากสระองค์เป็นแสนนะครับนี่ถ้าเกิดว่าฟอร์มแบบนี้นะผมถ้าเกิดเป็นปากสระเนี่ยเป็นแสนนะครับนี่แต่สำหรับปลางชัยยังอยู่หลักหมื่นนะครับปลางชัยยังอยู่หลักหมื่นนะครับผมใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับใช้แทนได้เลยนะครับผม นี่ดูเนื้อหานะครับ องค์นี้ดูง่ายเลยนะครับผมมีปากมีจมูกนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์คางทูมนะครับผมนี่พิมพ์คางทูมเดี๋ยววันหลังถ้าเกิดได้มาครบสามพิมพ์ผมจะสอนแยกให้ดูนะครับ ว่าแยกคางทูมซาเบลแล้วก็โดเรมอนแยกยังไงนะครับผม นี่ศิลปะนะครับ นี่ดูการแกะพิมพ์นะครับ แล้วก็เนื้อหานะครับผมกระแสโลหะนะครับ นี่จะจะออกเขียวอมเหลืองนะครับ นี่ถ้าเป็นโลหะผสมของพัทลุงนะครับ จะ แนวแนวนี้หมดเลยนะครับผมพระหล่อช่วงยุคนั้นนะครับ จะออกเขียวอมเหลืองนะครับผม ออกเขียวอมเหลืองนะครับ นี่ดูนะครับผมดูง่ายนะครับคราบขี้แมงวันเนี่ยพวกนี้จะดูง่ายเลยนะครับผม อ่าคราบขี้แมงวันนะครับผมจะดูง่ายเลยนะครับ ว่าพระมีอายุนะครับผม แล้วก็อีกองค์นะครับ นี่ที่ใช้อยู่องค์สุดท้ายในคอนะครับ องค์นี้ เป็นพระพุทธนิยโรนะครับผมพระพุทธนิยโร หรือชัยวัฒน์สี่มุมเมืองแล้วแต่ท่านจะเรียกกันนะครับ องค์นี้เป็นหน้าใหญ่นะครับผมนี่พิมพ์หน้าใหญ่จะอยู่แบบนี้นะครับสามโค้ดนะครับ องค์นี้นี่ดูโค้ดไม่เห็นละนี่แต่ผมเลี่ยมไว้นะครับ หน้าใหญ่สามโค้ดนะครับผม นี่พระดีน่าใช้นะครับ ในหลวงรอเก้าเสด็จเททองด้วยนะครับ รุ่นนี้ จันนำเป็นเจ้าพิธีปลุกเสกเลยนะครับ นี่ พระดีน่าใช้นะครับ ประสบการณ์เยอะมากนะครับผมราคายังไม่แพงนะครับ พระพุทธนิยโรราคาอยู่แค่หลักพันนะครับสำหรับบล็อกธรรมดา นี่สำหรับบล็อกพวกหน้าใหญ่ธรรมดาไม่นับมือซ้อนจีวรขีดไม่นับบล็อกทองคำนะครับ อ่าสำหรับบล็อกธรรมดาเนี่ย ยังถือว่าราคาถูกเลยนะครับผมถ้าเทียบกับพุทธคุณเนี่ยนี่พระพัทลุงน่าใช้เยอะนะครับเหมือนพระพุทธเนโรนะครับผม นี่ดีมากนะครับผมเกจิที่ที่เสกท่านเนี่ยเก่งมากนะครับนี่ที่เสกพระพุทธเนโรนะครับ อ่าหลายท่านมากนะครับผมอาจารย์ปานอาจารย์นำนะครับ เยอะมากนะครับ นี่คิดดูนะครับพระพุทธเนโรราคาอยู่หลักพันนะครับผมแต่อาจารย์นำเหรียญหลักหมื่นอาจารย์ปานเหรียญหลักหมื่นนะครับผมนี่คิดดูนะครับ แค่นี้ก็แค่นี้ก็รู้แล้วผมว่าดีไม่ดีนะครับพระรุ่นนี้นี่ถ้าเกิดไม่ดีผมไม่เอาขึ้นคอแน่นอนนะครับอย่างนี้ได้คลาสสิกเดิมๆนะครับผม องค์นี้ได้ความคลาสสิกเดิมๆนะครับ อ่า ประมาณนี้นะผมนี่พระที่อยู่ในคอ ผมก็จะแขวนอยู่ องค์ในตัวเนี่ยจะแขวนอยู่หนึ่งสองสามสี่ ห้าอ่านี่ห้ารวมตะกรุดเอ้ยรวมน้ำเต้านะครับผมที่อยู่ที่กล้องส่องพระนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนี่นานๆทีจะมาอัดคลิปนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับผม อ่ะอัดคลิปให้หายคิดถึงกันนะครับ นี่ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ